สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าอีกเช่นเคยนะ นี่วันนี้อยู่กับเจ้า Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid นะคะนี่ได้ตัว Hybrid ด้วยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ เป็นตัวเบนซินล้วนนะคะ บวกไฟฟ้าเลยนะนี่ได้รถปี 2019 นะคะ เลขไมล์120,000เท่านั้นเอง ราคาค่าตัวนะคะจะอยู่ที่ 819,000 บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ หายจากป้ายแดงไปเยอะมากนะ ป้ายแดงเปิดตัว 1,650,000 เลยนะ นี่ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 819,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ นี่ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรานะ จะมารับชมนะคะ รายละเอียดตัวรถกันก่อนเลย ในส่วนของด้านหน้าคันนี้เนาะก็ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่มีไฟ daytime ให้นะคะ เซ็นเซอร์มีให้ 2 จุดเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้านะมีให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าสีเทานั่นเองนะ นี่ตัวโลโก้นะคะได้เป็นโครเมียมแล้วก็มีลูกตรงนี้นะ สีฟ้าอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะคะนี่ รายละเอียดด้านข้างตัวรถนะนี่ ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลยนี่มุมสวยๆนี่หาใครหาอยู่นะคะ พี่ๆขา นี่เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ในส่วนของตัวล้อคันนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะ นี่เดิมโรงงานเลยได้ยางขอบ 16 ด้วยนะคะนี่ได้ยางมิชลินเลยนะ นี่สวยๆ แล้วก็กิฟนะคะไม่มีหลุดไม่มีหายเลย ตัวโลโก้ไฮบริดนะอยู่ครบหมดทุกจุดเลย กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้าเลยนะดู มือเปิดก็ได้เป็นแบบ Smart Entry นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่า มา เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูด้วยนะคะพี่ๆค่ะนี่ กระจกนะคะ เริ่มที่แผงประตูก่อนเลย กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเนาะกระจกก็จะปรับลงออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ กุญแจ keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม push start แล้วก็มาดูในส่วนของออปชันด้านในกันบ้างดีกว่า มา เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู เครื่องเงียบมากนะ เครื่องเงียบมากเลยนะคะ นี่เรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ 120,000 กับอีก 405 กิโลเท่านั้นนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะ แล้วก็มี cruise control มี paddle shift ให้นะคะ นี่อยู่หลังพวงมาลัย หน้าจอก็เป็นสัมผัส touch screen นะคะ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็แสดงกล้องถอยให้ด้วยนะ นี่มีกล้องถอยหลังให้ในตัวเลย แอร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ Dual Zone เลย แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลยนะคะ ลูกค้า นี่ฝั่งนี้ก็จะเปิด 24 นะ ฝั่งนี้ก็จะเปิด 19 นะคะ เราปรับตามใจชอบได้เลยนะ นี่มีในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charge ให้แบบไร้สายแบบนี้ ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะ นี่ระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบออโต้เลย นี่โหมดต่างๆ อยู่ครบหมดนะคะ นี่มีที่วางแก้วน้ำนะ คอนโซลตรงกลางสวยๆเลย ลายสีสวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาลายสีสวยมากๆ แล้วดูคอนโซลหน้า นี่คอนโซลหน้าสวยๆ ไม่มีรอยเลย แล้วมีนี่ในส่วนของหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะ นี่ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะ พี่ๆ ใครอยากเปิดก็เปิดได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดแบบออโต้นะ นี่สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็ม่านจะเป็นม่านอัตโนมัตินะ ม่านมือ ม่านมืออัตโนมัติเลย แล้วมาดูในส่วนของตัวเบาะกัน ดูในส่วนของตัวเบาะกันนะคะ ตัวเบาะนะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ตัวเบาะของเขานะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะเดิมๆหมดแล้วดู เดิมหมดนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดเลย แล้วมาดูรอยโครงสร้างรถกัน เรามาดูโครงสร้างรถกันนะ นี่รอยเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆ สวยมากๆนะคะ พี่รับประกันนะคะว่ารถโครงสร้างเดิมๆนะ ดูสลูปใหญ่ๆ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อ ห้องผู้โดยสารพื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วดูตัวเบาะ ตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ เบาะตึงๆเลย มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ 2 ช่องแบบนี้ ถาดรองเท้าเรามีให้ครบเลย ถาดรองเท้าเรามีให้ครบนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลย กระจกนะคะ แท้เดิมทุกบานของ Toyota นะ มีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ใช้งานสะดวกสบายมากๆ แล้วดูโครงสร้างเดิมๆเลย นี่ใครชอบนะ ต้องรีบแล้ว ด้านท้ายคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะคะ 2 จุดเลย แล้วก็ไฟท้ายแบบ LED นะคะ กล้องหลังติดตัวรถมีให้ กล้องหลังติดตัวรถมีมาให้นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ แล้วเบาะแถวตอน 2 ก็สามารถเอื้อมมือนะคะ หรือเปิดมาหยิบของได้เลย นี่เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างตัวรถก็มาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่การันตีเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ มาดูโครงสร้างรถฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันคมชัดนี่
สองนะคะซ้ายมือนะคะ
สวยๆสีเดิมบางทั้งคันนะคะล้อแม็กอลลอยทั้ง 4เส้น
มีนบุรีนะคะหรือบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเอง
ล้อแม็กอลลอยขอบ 17ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ
นะคะทางที่จะมาจากรามอินทรา
แล้วก็ดูตัวเบาะฝั่งนี้กันบ้าง
นะคะวันนี้เราจะพามาดูรถในโชว์รูม
ตัวเบาะใหม่มากนะคะนี่ไม่มีฉีกขาดเลย
ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่
ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะคะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะลูกค้านี่
Fortuner คันนี้ก่อนนะคะ Fortuner สีบรอนซ์เทานะคะ
หัวน็อตเดิม
รถในบริษัทเราหรือรถในโชว์รูม
ไม่แกะไม่เคยถอดมานะ
มีให้เลือกมีให้คัดสรรมากมาย
แล้วดูตัวเบาะฝั่งนี้นะคะ นี่
อยู่ที่ว่าคุณต้องการรถรุ่น
ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะนี่โครงสร้างเดิมเลย
ความต้องการของลูกค้าคืออะไร สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดูได้คันนี้ก็เป็น Fortuner นะคะคันนี้แหม
มก.นะคะนี่แผ่นเพจตรงรุ่นเลยปี 2019 นะคะหัวน็อตใสๆแบบนี้
หล่อจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นอีก
คอนโซลด้านหน้านะคะไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย
ที่เป็น Fortuner ตระกูล Fortuner เหมือนกันนะคะ
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถสไตล์ผู้บริหารอยู่นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Camry นะคะ
ถ้าใครชอบรุ่นไหนปีไหน เข้ามาดูกันได้นะคะทางเรา มีบริการให้หลากหลายรุ่น
2.5 ตัว Hybrid นะคะรถปี
หลายราคา
2019 นะ
หลายเกรด
ราคาตั้งขายเพียงแค่
มีเกรดสิจะพูดว่าหลายเกรดได้ไง
819,000 บาทเท่านั้นเอง
แต่หมายถึงว่า
ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ
หลาย มีหลายยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็นอิซูเช่นอิซูคันนี้นะคะโอ้โห
14,000 บาทนะหากพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ
หล่อมากหล่อสุดนะคะสีขาวนะคะ
ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 083 นะคะ 442 8762 นะคะเบอร์นี้ลูกค้าสามารถ
ต่อไปก็เป็นอิซูสีประตู
add ไลน์ได้เลยนะ
คันนี้ก็ใช่ย่อยนะคะสีบรอนซ์เทานะคะ
ก่อนจากกันนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
ถ้าใครสนใจ
กดสั่นกระดิ่งให้ด้วย
เข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะคะเข้ามาพบตัวจริงเข้ามาดูตัวจริงว่าตัวจริงจะเป็นยังไงตอนที่เรา
หากใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ